ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูพิตาลนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราเจอกันตอนที่เจ็ดแล้วนะคะ ค่ะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนกันวันนี้นะคะ เด็กๆเตรียมหนังสือเลยค่ะลูกค้าหนังสือวิชาภาษาไทยนะคะ เล่มสีชมพูนะคะ ค่ะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่สามเลยนะคะ วันนี้เราเริ่มเป็นวันแรกนะคะ ที่จะเริ่มเรียนกันในหนังสือนะคะ ค่ะจุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะคะ นักเรียนมีความรู้นะคะ ด้านทักษะภาษาและการสะกดคำนะคะ ที่มีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดนั่นเองค่ะ ค่ะ การสะกดคำนะคะ ที่มีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดนะคะ การอ่านสะกดคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ เราจะเริ่มจากการอ่านพยัญชนะนะคะ สระนะคะ แล้วก็การอ่านพยางค์นะคะ หรือคำที่ผสมได้นะคะ แล้วอ่านผันวรรณยุกต์ถ้าเกิดมีนะคะ ลูกค้า จากนั้นนะคะจึงอ่านคำหรือพยางค์นะคะ เช่นตัวอย่างนะคะ ค่ะ ลอ เอีย เลีย นะคะ คำที่สองค่ะ มอ อา มา มา โท ม้า นะคะ ต่อไปนะคะ การอ่านสะกดคำที่มีตัวสะกด จะเริ่มจากการอ่านพยัญชนะ สระ ตัวสะกด อ่านพยางค์ หรือคำที่ผสมได้นะคะ แล้วอ่านผันวรรณยุกต์ ถ้าเกิดมีนะคะ จากนั้นจึงจะอ่านคำหรือพยางค์นะคะ ค่ะ ไปค่ะ เช่นนะคะ คำว่า ลอ เออ ยอ เลยนะคะ ค่ะ บอ อา ทอ บาท นะคะ ได้กันไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ การเขียนคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ เราจะเขียนพยัญชนะเพียงหนึ่งตัวหรือสองตัวนะคะสำหรับคำที่มีตัวควบกล้ำนะคะ หรืออักษรนำ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ข้างหน้าข้างหลัง ทางเหนือทางใต้หรือระหว่างรูปสระ แล้วเขียนวรรณยุกต์นะคะ วงเล็บเช่นเดิมค่ะ ถ้ามีนะคะ คุณครูมีตัวอย่างคำมาให้นะคะ เช่นนะคะคำว่า บ้า นะคะ ไกลนะคะ สีนะคะ ต่อไปนะคะคำว่าเสื่อนะคะคำว่าปู่นะคะ และคำว่าหัวเราะนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ การเขียนสะกดคำที่มีตัวสะกดนะคะ ก็คือมีพยัญชนะหนึ่งตัว สองตัวนะคะ และคำที่มีคำควบกล้ำนะคะ อักษรนำ ไม่ว่าจะอยู่ข้างหน้า ข้างหลัง เหนือ ใต้ หรือระหว่างรูปสระ แล้วเขียนวรรณยุกต์นะคะ จากนั้นเขียนตัวสะกดไว้ท้ายสุด มันจะมีข้อแตกต่างกันใช่ไหมคะ กับเมื่อตะกี้นะคะ ค่ะ มาดูตัวอย่างคำนะคะ มีคำว่าริมนะคะ หม่อนนะคะ ต่อไปนะคะ มีคำว่า โครงนะคะ สุดนะคะ ต่อไปนะคะ มีคำว่า เข็มหมุดนั่นเองนะคะ ค่ะ เมื่อกี้ได้เรียนรู้กันไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นนะคะ เรื่องนะคะ ส่วนประกอบของคำนะคะ คุณครูมีคลิปวิดีโอมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ เด็กๆดูประกอบไปเลยนะคะ กับในหนังสือนะคะ ในหนังสือส่วนประกอบของคำนะคะ ก็คือจะอยู่ที่หน้าที่หก หน้าที่เราเอ่อขอโทษค่ะ หน้าที่ห้านะคะ ที่เราจะทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ดังนั้นเด็กๆไปดูวิดีโอได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนแห่งความสุขกับวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูจะพาเด็กๆเรียนเรื่องส่วนประกอบของคำค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าส่วนประกอบของคำที่เราอ่านแต่ละคำนั้นเนี่ยจะมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ถ้าไม่ทราบวันนี้เราจะมารู้จักกับส่วนประกอบของคำกันค่ะ ส่วนประกอบของคำส่วนแรกคือพยัญชนะต้น ส่วนที่สองสระ สามตัวสะกด และส่วนที่สี่ค่ะเด็กๆวรรณยุกต์ เรามาดูแต่ละส่วนกันนะคะ พยัญชนะต้นก็คือพยัญชนะในภาษาไทยนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ สระ สระในภาษาไทยนะคะเด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูโอจะพาเด็กๆไปรู้จักกับสระในภาษาไทยโดยผ่านเพลงค่ะ เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงสระภาษาไทย หลังจากที่เราฟังเพลงจบแล้วนั้นเด็กๆก็จะทราบว่าสระในภาษาไทยมีอะไรบ้าง ไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
สระในภาษาไทย จงจำไว้ให้ดีๆ เสียงยาวเสียงสั้นนั้นมี ต่อไปนี้ต้องจำอะอาอิอีอุอืออุอูน่าดูน่าขัน เอเอแอแอต้องจำ แล้วต้องโอโอออเออเออเอียเอียเอือเอืออัวอัวต่อตัวนี่หนอ รือรือลือลือแล้วรอ ต่อท้ายอำไอไอเอา สระในภาษาไทย จงจำไว้ให้ดีๆ เสียงยาวเสียงสั้นนั้นมี ต่อไปนี้ต้องจำ อะอาอิอีอุอือ อุอูน่าดูน่าขัน เอเอแอแอต้องจำ แล้วต้องโอโอออเออเออเอียเอียเอือเอือ อัวอัวต่อตัวนี่หนอ รือรือลือลือแล้วรอ ต่อท้ายอำไอไอเอา
อ่าเด็กๆคะ เมื่อฟังเพลงจบแล้ว เด็กๆก็ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าสระในภาษาไทยมีตัวมีอะไรบ้าง ต่อไปค่ะ เรามาดูส่วนประกอบที่สามกันค่ะ นั่นก็คือ ตัวมาตราตัวสะกดนะคะ คุณครูจะแบ่งมาตราตัวสะกดออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันนะคะเด็กๆ กลุ่มแรกคุณครูเรียกว่ามาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดตัวเดียว มีทั้งหมดสี่มาตราด้วยกันนะคะ มาตราแรกค่ะ แม่กงใช้งอสะกด แม่กลมใช้มอสะกด แม่เกยใช้ยอสะกด แม่เกิลใช้วอสะกดค่ะ กลุ่มที่สองค่ะ ครูเรียกว่ามาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดหลายตัว ได้แก่ แม่กก แม่กบ แม่กล และแม่กดค่ะ จะเห็นได้ว่ามาตราตัวสะกดกลุ่มนี้มีทั้งตรงมาตราและไม่ตรงมาตรานะคะ และมีอีกหนึ่งมาตราค่ะเด็กๆ ไม่มีตัวสะกดเลย เราเรียกมาตรานั้นว่า แม่กอกาค่ะ ต่อไปค่ะ ส่วนประกอบของคำส่วนที่สี่นะคะ คือวรรณยุกต์ วรรณยุกต์ไทยจะมีทั้งหมดสี่รูปด้วยกันค่ะ ได้แก่ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวาค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูตัวอย่างสิคะว่า ส่วนประกอบของคำมีอะไรบ้าง เช่นคำว่าบ้าน บ้านมีพยัญชนะต้นคือตัวบอ ผสมสระอา มีตัวนอเป็นตัวสะกด สังเกตสิคะว่าตัวสะกดก็คือพยัญชนะแต่อยู่ท้ายคำนะคะเด็กๆ มีไม้โทเป็นวรรณยุกต์นะคะ ดังนั้นเด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่า ส่วนประกอบของคำประกอบด้วยสี่ส่วนด้วยกันนะคะ หนึ่ง พยัญชนะต้น สอง สระ สาม ตัวสะกด และสี่ วรรณยุกต์ เมื่อเด็กๆทราบแล้ว อย่าลืมนะคะ ทำใบงานของคุณครูด้วย แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะเมื่อกี้ก็ดูคลิปวิดีโอเสร็จไปแล้วใช่ไหมคะจ้าวันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดแล้วกันเนาะเพราะว่าเราเริ่มทำกันในหนังสือใช่ไหมคะเด็กๆเปิดไปเลยนะคะในหน้าที่ห้านะคะในหน้าที่ห้านะคะลูกค้าก็คือการแยกส่วนประกอบของคำนั่นเองนะคะไม่ยากเลยค่ะมีแค่หน้าเดียวเท่านั้นเองค่ะค่ะเด็กๆลงมือทำได้เลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะก็จบแล้วนะคะสำหรับภาษาไทยนะคะตอนที่เจ็ดนะคะเด็กๆอย่าลืมทำการบ้านแล้วก็ส่งคุณครูด้วยนะส่งตอนไหนก็ได้นะคะไม่จำกัดเวลาค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะในตอนที่แปดนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ